อมตะพันธุ์สยองอีกด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปร่วมพูดคุยกับนักแสดงที่อยู่ด้านบนเวที อยากให้ทุกท่านได้แนะนำตัวแล้วก็บอกบทบาทในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ เริ่มที่ใครดีคะอ่ะใกล้ตัวดิฉันเลยคนแรกเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อแพทริกนะครับ ผมรับบทเป็นโทนี่นะครับ จะบอกทุกคนว่าสนุกมากนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เจนค่ะ รับบทเป็นใบเฟิร์นนะคะ เป็นเพื่อนของแชมเปญ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครีมมี่นะคะ รับบทเป็นมายาค่ะ ก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะแบบมีแฟนคลับที่แบบเยอะมากๆเนืองแน่นมากๆ ดีใจนะคะ อยากให้ทุกคนชอบเรื่องนี้เพราะว่าตั้งใจทำกันมากจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ พีพีนะคะ รับบทเป็นแชมเปญค่ะ
แชมเปญตัวร้ายค่ะ
สวัสดีครับบิวณัฐพลนะครับรับบทเป็นฟีฟ่าครับ
สวัสดีครับ ออกัสรับบทเป็นบูรินครับ
เอาอีกเอาอีก เอาอีก
น่ารักมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยสรลินค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นน้ำหวานค่ะ
สวัสดีครับฟลุ้คณธัชนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นนาวาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ EQ นะครับ รับบทเป็นพายุครับ สวัสดีครับ ผมโอโมครับ รับบทเป็นวายุครับผม
ค่ะก็แค่ได้ฟังนักแสดงนะคะ แนะนำตัวก็รู้สึกน่าติดตามแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นะคะเราได้ฟังบทเพลงเพราะๆจากคุณฟลุ้คแล้วก็คุณออกัสไป อยากจะให้บอกชื่อเพลงค่ะ แล้วก็ให้บอกความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงที่ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ เริ่มที่ใครดีคะคุณฟลุ้คก็ได้
พูดก่อนก็ได้ครับ ก็จริงๆเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาร้องสด ตอนเข้าห้องอัดเนี่ยเรายังรู้สึกว่า เพลงมันยังพอร้องได้แต่ว่าพอมาร้องจริงๆอย่างเงี้ย คือค่อนข้างแอบตื่นเต้นแล้วก็ร้องยากด้วยนิดนึงเพราะมันมีท่อนที่มันต้องร้องแรปเองด้วยแล้วก็ คือในห้องอัดเราสามารถที่จะแบบร้องสวนตัวเองอะเนาะแต่พอมันมาร้องจริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแอบยากมากอะไรเงี้ยครับแต่ก็พยายามตั้งใจโชว์ออกมาให้ทุกคนได้เห็นครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งเพลงในเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
ImmortalSpecies ของเราด้วยครับยังไงก็ฝากทั้งเพลงแล้วก็ฝากทั้งภาพยนตร์ด้วยครับ
ไปติดตามกันได้เลยนะคะแล้วคุณออกัสล่ะคะชื่อเพลงว่าอะไรคะที่ร้องไป
ครับ ชื่อเพลงว่าแสงวันใหม่ครับ
ไปติดตามกันได้เลย
ใช่ครับใช่
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ ได้มาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เองด้วย
ก็ดีใจครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่บอยผู้กำกับหนังเรื่องนี้ด้วยครับก็ <laughs> ที่มอบโอกาสให้กันได้ร้องเพลงประกอบหนังครับ ซึ่งเป็นแนวใหม่ด้วยก็ท้าทายครับ เพราะว่าเป็นแนวร็อก ซึ่งกันไม่เคยร้อง
ค่ะ
แบบเพลงร็อกมาก่อน ก็เป็นเพลงแรกเลยก็ต้องขอบคุณภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณพี่บอยอีกทีครับผม
ค่ะก็จบไปแล้ว2เพลงนะคะ